ผู้มอบเข็มขัดผู้คาดเข็มขัดด้วยนะครับ
อ่า ลุ้นกันต่อครับยกห้ายกสุดท้ายครับสองหมื่นห้าพันพี่อุทิศ
เออ
ตอนนี้สถานการณ์
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
ทางด้านของเพชรชัยวัฒน์ต้องเดินกับพี่อุทิศตอนนี้
ต้องเดินต้องเดินไม่เดิน เวลายังมีครับประตูสวรรค์ยังไม่ปิดครับ
ยกสุดท้ายครับเพชรดอนตูมสิทธิ์อ้อยใต้ครับเพชรชัยวัฒน์กับเพชรชัยวัฒน์น้องแพท กรรมการสองหมื่นห้า
เพชรชัยวัฒน์นี่เดินมาตั้งแต่ยกสามแล้ว
เออต้องเดิน
ยกสี่ยกห้านี่เดินตลอดครับ
ตอนนี้นี่เพชรดอนตูมมั่นใจเอ้าอย่าชนะใจนะ โอ้ต้องบอกว่าใหญ่จริงๆครับ ความใหญ่ของเพชรดอนตูม
บอกว่ายิ่งชกยิ่งโตเขาว่างั้น
เล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าแม่ดูว่ามัน
สุดท้าย
มันจะใช้ได้แล้วตอนนี้
ยกสุดท้าย
เอาละครับ
เพชรดอนตูมเพชรชัยวัฒน์
เสร็จสิ้นการแข่งขันกับการประกาศคะแนนนะครับ แล้วก็จะเรียนเชิญท่านปลัดตำบลทองพุท่านอำนวยมหางานนะครับ
เรียนเชิญไปล่วงหน้านะคะ
ก็ ภาพเข็มขัดให้กับแชมป์
เกมช่วงปลายยกสุดท้ายครับแหมอาวุธแต่ละดอกนี่ก็เริ่มจะเบาลงแล้ว เนื่องจากอัดกันมาตั้งแต่ยกหนึ่งครับ
เพชรชัยวัฒน์ยังไม่ละความพยายามครับตอนนี้
ลูกท้อนี่มีไว้ให้ลิงถือครับพี่อุทิศ
เออเขาว่าอย่างนั้น ท้อไม่ได้ท้อไม่ได้
เอาให้สุดไปหยุดที่เสียงระฆังครับ
ลูกท้อนี่อยู่ข้างยาหม่องครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
สุดท้าย รอผลนะคะในการประกาศผลคะแนนอย่างเป็นทางการนะคะ
อ่ะเรียนเชิญพี่อุทิศครับ
เอาแบบช่องเจ็ดไหมไม่ต้องบอกชื่อกรรมการ
เอาจากสั่นก็เอา
เนี่ยจะสีเห็ดโหลดค่ะ
เอานะครับพี่น้องครับตอนนี้มาแล้วครับเข็มขัดแชมป์ครับคุณอู๊ดเอกบางไทรนำมาแล้วและโอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านปลัดอมรทองผู้